ทำไมจะมาเจาะเลือดจะต้องมีการงดอาหารงดเครื่องดื่มก่อนมาเจาะ ไม่งดได้ไหม ต้องอธิบายกันก่อนนะคะว่าไม่ใช่การตรวจเลือดทุกอย่างที่จะต้องอดอาหารหรือเครื่องดื่มมาทำไมถึงย้ำคำว่าเครื่องดื่มนะคะ คือน้ำดื่มสามารถดื่มได้แต่เครื่องดื่มนะคะพวกชากาแฟโอวัลตินน้ำเต้าหู้น้ำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่น้ำดื่มดื่มไม่ได้ และการตรวจอะไรบ้างที่จะต้องงดนะนั่นก็คือการตรวจนะคะพวกตรวจน้ำตาล ตรวจไขมันนะคะ เพราะอะไรนะคะเหตุที่ต้องอดอาหาร เพราะว่านะคะในอาหารค่ะจะไปรบกวนนะคะ การตรวจวัดทำให้ค่าสูงกว่าความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราทานเข้าไป จะมีน้ำตาลมีไขมันปนอยู่ในนั้นทำให้น้ำตาลที่ตรวจได้กลายเป็นสูงกว่าความเป็นจริง ไม่ได้เป็นเบาหวานก็จะว่าเป็นเบาหวาน ไขมันไม่ได้สูงก็ว่าจะเป็นไขมันสูง เพราะเราไม่ได้อดมานั่นเองค่ะ เหตุนั้นนะคะก็ควรจะงดมา 8-12 ชั่วโมงนะคะ ตามที่คุณหมอแนะนำค่ะแต่ถ้าหากไม่แน่ใจนะคะ ในสิ่งที่เราจะมาตรวจนะคะ แล้วจะต้องงดดีไหมนะคะ ให้สอบถามนะคะ วันที่คุณหมอนัดละค่ะว่าที่จะนัดมาเนี่ยจะต้องงดหรือเปล่า อย่าเพิ่งเดาเอาเองนะคะ ว่าจะต้องงดทุกครั้งนะคะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากเกินไปนะ ให้สอบถามก่อนที่จะมาตรวจเลือดค่ะ